สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับวินบุนเดสในช่วงอัปเดตลูกหนังแบบนี้อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้มีข่าวน่าสนใจหลายข่าวเลยทีเดียวนะเพื่อนนะก็ไปดูข่าวแรกกันเลยนะครับผมหงแดงลิเวอร์พูลสนใจเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งค่าตัวแพงของเพื่อนร่วมเมืองอย่างเอเวอร์ตันนะจาร์ลอตเบสเวตนะดาวรุ่งตัวใหญ่ เล่นบอลกับพื้นได้ดีบิวอัพได้นะแมนยูเคยจะสนใจคว้าตัวมาแต่แมนยูสู้ค่าตัวไม่ไหวนะครับผมเลยไปคว้าเยนี่ยูโรแทนนะก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลจะดึงมาในช่วงมกรานี่เลยนะจากเดลิมิลนะครับผมอย่างนี้เป็นข่าวอาจจะลือก็ได้นะเพื่อนนะแต่ก็สื่อชั้นนำเหมือนกันนะแต่ก็ผมคิดว่าในส่วนตัวผมคิดว่าเป็นข่าวลือก็ต้องมาลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงหรือไม่นะเพื่อนนะเราไปดูข่าวต่อไปครับวันนี้ข่าวใหญ่ครับผมเทนฮากครับให้สัมภาษณ์แบบนี้อีกแล้วนะครับเทนฮากลั่นผมไม่โดนปลดแน่นอนนะคุณดูผลงานผมได้2ปีผมได้2แชมป์นะผมพิสูจน์ตัวเองเรียบร้อยแล้วเป้าหมายของผมคือการคว้าแชมป์เขาก็จะโม้ปะ <laughs> ขอโทษนะครับเขาไม่ได้โม้นะเขาพูดประมาณนี้จริงๆนะครับผมก็แฟนผีว่ายังไงก็ ลองคอมเมนต์ลองวิจารณ์กันดูนะครับผมต่อไปครับแลมพูดถึงเชลซีครับเพื่อนๆแลมพาร์ดเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีใช้ตั้งแต่อายุน้อยนะ ไม่ง่ายที่จะคว้าแชมป์แต่ว่าตอนนี้ แนวทางชัดเจนนะครับผมฟอร์มชัดเจนไปทางที่ดีนะนักเตะดาวรุ่งมีคุณภาพสูงมีตัวรุกมากมายสลับกันมากมายเขาว่าอย่างนี้เขาเชื่อว่าเชลซีเป็นจังหวะที่ดีในปีนี้แล้วก็คิดว่าปีนี้จะก้าวสู่ top four ได้อย่างแน่นอนนะแลมพาร์ดให้สัมภาษณ์นะครับผม ส่วนไปดูข่าวใหญ่นะครับผมแมนซิตี้พิจารณาคว้าตัวซูบิเมนดี้มกรานี้เลยนะเพื่อนนะเนื่องจากโรดี้เนี่ยปิดเทอมไปแล้วนะเพื่อนนะ ข่าวนี้มาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นั้นเพื่อนนะเขาก็บอกว่าซิตี้เนี่ยส่งแมวมองไปดูซูบิเมนดี้แล้วในฤดูกาลนี้แต่จริงๆแล้วเขาสนใจมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้คิดไปคว้าตัว เพราะว่าตำแหน่งนี้ยังมีโรดี้นั่งอยู่ถ้าซูบี้มาเขาก็สำรองใช่ไหมแต่ตอนนี้โรดี้เจ็บปิดเทอมเลยนะครับผม แมนซิตี้อาจจะมีความจำเป็นต้องซื้อเบอร์ 6 มาในมกรานี้ก็เป็นได้นะมีโอกาสสูงเลยนะแล้วซูบิเมนดี้ก็เป็นตัวเลือกแรกๆของแมนซิตี้นะครับผมข่าวนี้จากฟุตบอลอินไซเดอร์นะเราไปปิดฉากข่าวของวันนี้นะครับผมก็ข่าวไม่ค่อยมีนะเพื่อนนะที่ขอปิดฉากข่าวดังในบ้านเรานะเพื่อนนะก็ประกาศอย่างเป็นทางการของฟุตบอลบ้านเราบ้างกันเหมือนกันนะเพื่อนนะก็คุณก้องห้วยไร่นะครับเพื่อนๆประกาศแยกทางไม่ใช่แยกทางนี่ประกาศเลิกเชียร์แมนยูอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนๆครับหลังจากโดนคาบ้านไปนั้นเพื่อนนะก็นัดก่อนนะหมายถึงว่าประกาศตั้งแต่นัดสเปอร์นะเขาจะย้ายไปในทีมเชลซีนะเพื่อนนะก็เขาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการในแพลตฟอร์มของเขาเลยนะครับผมก็ข่าวสารบ้านเราบ้างนะเพื่อนนะก็มีแค่นี้ครับเพื่อนๆครับวันนี้บีบูเดสต้องขอลากันไปก่อนเดี๋ยวไปพบกันในช่วงท้ายผลบอลนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ